Final Countdown สงครามครั้งสุดท้าย <laughs> อ้าวพี่น้องครับ ตบมือดังๆให้นายสุเทพเทือกสุบรรณ ไอ้มนุษย์ส้นตีน เอายินดีต้อนรับนะครับพี่น้องที่ อะไรล่ะ ตามผมมาจากอิมพีเรียน อิมพีเรียนจัดหนักไม่ได้มีสคริปต์ แต่ที่นี่ เดี๋ยวจัดแม่งให้เจ๊งกันไปข้างเลย <laughs> พี่น้องฮะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ แม่ วันนี้เดิน เรียกแขกอย่างที่ลุงยิ้มบอก ผมไม่กล้าจะพูดหรอกครับคำว่ากะหลงกะหรี่ มันดูไม่สุภาพ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณ จากที่เคยมีตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในประเทศไทย เคยมีตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ มีตำแหน่งหลายต่อหลายตำแหน่ง จนตำแหน่งสุดท้าย คือเลขาธิการกปปส แล้ววันนี้เพิ่งได้ตำแหน่งใหม่ รู้ไหมครับตำแหน่งอะไร เจ้าหน้าที่แมงดาแห่งประเทศไทยพี่น้องครับ ว่าไม่มีใครฮะ ถ้าลุงยิ้มพูดถึงโสเพณีผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะดูมีเกียรติกว่านายสุเทพเทือกสุบรรณอีก ที่ต้องใช้คำว่าแมงดากับนายสุเทพ เพราะอะไรครับ เพราะคำว่าเฮียไม่ได้เหมาะสมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณแล้ว แมงดาล้วนๆดูจากไหนฮะ ไล่เรื่องมาตั้งแต่ทีแรก นายสุเทพเทือกสุบรรณ บอกว่าอยากจะคุยกับท่านนายกรัฐมนตรี ก็เข้าไป ท่านนายกก็ให้ความอนุเคราะห์ ให้นายสุเทพเข้าไปคุย ก็มีการพูดจาตกลงกัน บอกว่า พี่สุเทพจะเอายังไง สุเทพบอกว่า ยุบสภาก็ไม่ได้ ลาออกก็ไม่ยอม ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ยอม มึงจะเอาเฮียอะไรฮึมึงจะเอาเฮียอะไร ฮะ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ยอม ติ้งต่างว่าอะไรรู้ไหมครับพี่น้องเอาแบบเข้าใจง่ายๆตามภาษานักต่อสู้ข้างถนนอย่างพวกเรา เหมือนกับโจรปล้นบ้าน เข้าไปถึงในบ้าน เข้าไปถึงบอกกูจะปล้นมึง ลูกบ้านบอกว่าไง ลูกบ้านบอกว่า จะเอาเงินเอาไปเลย โจรบอกว่าไม่เอา เอาจะเอาอะไรล่ะจะเอาทองไหมเอาไปเลย โจรบอกไม่เอา หรือมึงจะเอากูโจรบอกว่ากูไม่เงียน สุดท้ายแล้วทำยังไงฮะ เจ้าของบ้านบอกว่าไง แล้วมึงจะเอาอะไร ดูสิครับ นายสุเทพตอบว่ายังไงฮะ ไม่รู้ไปคิดเอาเองเอาไอ้เฮีย มึงมามึงไม่รู้แล้วมึงจะมาทำหาเฮียอะไร งงไหมครับ จนสุดท้าย เข้าไปพบ ทหาร ก็ไปคุยกันอย่างดี สุดท้ายแล้วยังไงเสือกออกมาด่าเขาว่าทำไมทหารไม่ปฏิวัติโธ่โหไอ้หน้าเฮีย ก็ในเมื่อมึงยังไม่รู้เลยว่าไอ้สภาประชาชนส้นตีนอะไรของมึงเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง ก็ไม่น่าเชื่อครับ ว่ารองนายกรัฐมนตรีอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณไม่รู้จักคำว่าสภาประชาชน ก็สภาประชาชนก็คือสภาผู้แทนราษฎรยังไงล่ะครับเพราะอำนาจมันอยู่ที่ประชาชนเลือกไป แค่นี้มึงรู้หรือยังสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วก็ยังมีอีกเยอะพี่น้องอะ ยังมีเรื่องราวอีกหลายอย่างของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่ต้องอะไรกันมากแล้วครับ วันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็พยายาม ที่จะทำตัวเหมือนนายกรัฐมนตรี พยายามที่จะเชิญนักการทูตเชิญทูตเชิญทุกๆคนเข้ามาในม็อบกปปส แต่ละคนก็บอกปฏิเสธ แต่ละคนก็บอกว่า มึงมาจากไหน มึงก็แค่กำนันแก่ๆตัวหนึ่งซึ่งพ่อมันก็เป็นเป็นกำนันอยู่เหี้ยทั้งโคตรพี่น้องอะ แล้วยังมีหน้าไปเชิญทูต ทูตก็บอกว่ามึงไม่มีอะไรรองรับ สุดท้ายแล้วทำยังไงครับ ก็บอกว่า ประชาชนยอมรับ พี่น้องฮะณขณะนี้เนี่ยผมเปิด เฟซบุ๊ก ผมดู สายรายงานข่าวเข้ามาดู เดี๋ยวก็จะหาว่าผมเป็นคนปากจัด ผมมีเชื้อเจ้านะ เจ้ามือหวย พูดจาไม่ดีไม่ได้ฮะ เขาบอกว่ายังไงครับ คนมาเป็นล้านณขณะนี้ มันประกาศทางเวทีว่าคนหลายหมื่น สุดท้ายแล้วยังไงครับเช็คไปเช็คมาเช็คมาเช็คไปมีคนเท่าขยุ่มหมอยพี่น้องครับ ทำไมถึงต้องใช้วาจาอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะหาว่าผมพูดจาไม่เพราะ ไอ้ที่ต้องใช้วาจาอย่างนี้เพราะว่าคุยกับคนอย่างนายสุเทพไงครับถ้าคุยกับคนอื่นผมไม่พูดอย่างนี้หรอกครับ เพราะนายสุเทพมีเครดิตกับผมเท่านี้ พี่น้อง ไปเชิญทูตมา ไปติดแอร์โอ้ยทำเต็มทำเต็นติดแอร์อย่างดีครับเตรียมที่ไว้สามสี่สิบที่ สรุปแล้วทำไมรู้ไหมครับ มีแต่หมาครับเข้าไปนอนอยู่นะ มีหลงไม่ไม่กี่คน ทูตคนนั้นก็ไม่มาทูตคนนี้ก็ไม่มา มีอยู่ทูตเดียวที่เข้ามาหามันใครรู้ไหมครับ ยมมาทูตไงฮะ แหม ดักมุกผมหมดเลย พี่น้องฮะณขณะนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย มันก็เหมือนกับการนำนปชคนหนึ่ง เดี๋ยวก็จะหาว่าผมก้าวก่ายอีก มีโทรศัพท์ลึกลับมาวันที่หนึ่งธันวาพี่น้องครับ แล้วบอกว่า มึงหาทางลงให้ดีนะมึง มึงรีบลงซะ ทำไมอย่างนั้นเนี่ย มึงไม่ตายคนเดียวนะพากูตายหาไปด้วยนะกูจะบอกมึงให้ ก็ไม่รู้นะครับ ว่าโทรศัพท์สายนั้นน่ะมันเบอร์เดียวกันหรือเปล่า นะครับผมถึงบอกว่าพี่น้องฮะ ไม่ต้องไปกังวล ดูกันเองแล้วกันครับว่าวันนี้จนถึงวันที่สองกุมภา จะมีการเลือกตั้งหรือไม่ แต่ถ้าไม่มีการเลือกตั้ง ไม่ต้องไปโทษนายสุเทพเทือกสุบรรณ คนที่ต้องโทษมากที่สุดคืออีเปรมติลสุรานนท์อีดอกทองตัวนี้เท่านั้นนะพี่น้อง ไม่ต้องไปโทษใคร คนมันมักใหญ่ไฟสูง แต่ชอบหาความสุขกับรูตูดตัวเองไอ้เหี้ย ไม่มีใครแล้วครับ แหม วันเฉลิม ยืนดังทำตัวตรงใช่ มาทหารเต็มร้อย ยืนกันปากห้อยตูดขมิบชัดได้เวลาจะต้องให้ยาแล้วล่ะสิไอ้ดอก ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ครับ สุรยุทธ์จุลานนท์ ทำตาประหลับประเหลือกประหลับประเหลือกหันมองนายกตอนท่านเอ่อกล่าวอวยพร ทำตาปอดแปดปอดแปดปอดแผด ทำไปทำมาแล้วพ่อมึงเป็น พ่อพ่อตัวพ่อมึงเป็นผู้ก่อการร้าย จนทำให้ลูกมาเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้ทำตาประหลับประเหลือกเหมือนไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเลยพี่น้องฮะ พี่น้องครับ จากนี้ไปถึงวันที่สองกุมภา ใจเย็นๆคนที่จะฟันไม่ให้มีการเลือกตั้งคือปปช เพราะวันนี้ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เขาตัดสินออกมาแล้วครับ ว่าสามร้อยสิบสองคนสสสวมีความผิดจริงถามว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมึงไม่สั่งยุบพรรคเก็บไว้ทำพ่อมึงเหรอ เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่ามือชง เพราะเวลาและโอกาสยังไม่อำนวยชงเรื่องให้ปปชรอให้การเลือกตั้งใกล้ สามสิบวันแล้ว ก็จะสั่งปลดปสสสวชุดนี้ ก็หมายความว่าอะไรครับสามร้อยกว่าคนหลุดออกจากหน้าที่ทันทีสมัครเป็นสสไม่ได้ สุดท้ายแล้วยังไงครับ ก็ประชาธิปัตย์ที่เลือกตั้งไงครับ เดี๋ยวจะดูหนังหน้ามันครับ ว่าพรรคประชาธิปัตย์ถ้ามึงส่งผู้สมัครเข้าเลือกตั้งรอบนี้กูตีความเลยว่าพวกมึงลูกอีดอก เพราะถือว่าพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย พี่น้องชาวกรุงเทพฟังผม พรรคประชาธิปัตย์ พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยโตตอแหลตั้งแต่โคตรมันยันลูกมันเลยพี่น้อง ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ควงอภัยวงศ์ก็เหมือนกัน หลอกล่อซะปัญหาบ้านเมืองมันชิบหายไวายวอดมาถึงทุกวันนี้ มาถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่ก็เพิ่งได้เป็นหัวหน้าหมาดๆดูหนังหน้าหัวหน้าสิครับหน้าหนังมันมันเหมือนหน้ามันเหมือนเล็บตีนไม่มีผิดลองยกตีนตัวเองขึ้นมาดูฮะ นั่นแหละครับหน้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมถึงบอกไงครับว่า พรรคประชาธิปัตย์ ใครมีเงินก็มีเสียงใหญ่ สามารถทำอะไรก็ได้ คอยดูนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ งวดนี้ล่มสลายแน่นอนพี่น้องครับยอดหน้าไม่มีได้เลือกแน่ พี่น้องฮะ วนกลับมาที่เดิมวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย วันนี้กะจะฉะสุเทพเทือกสุบรรณอย่างเดียว ไม่ได้มีปัญหา คอยจับตาดูนะครับ อย่างที่ลุงยิ้มบอก วันที่ยี่สิบสามนี้เนี่ย ถ้ามีการสมัครรับเลือกตั้ง ก็น่าจะยาวไป แต่จับตาดูให้ดีนะครับ ถ้าปปช อยากจะให้บ้านนี้เมืองนี้มันเลือดท่วมก็มึงก็ชี้มูลได้เลยไอ้เหี้ย ถ้ามึงต้องการให้บ้านนี้เมืองนี้มันชิบหายมากกว่านี้ มึงชี้มูลได้เลย นี่ไม่ได้กดดัน แต่กูอยากจะบอกให้มึงรู้ว่าวันนี้ปวงชนชาวไทยไม่ได้ยอมพวกมึงอีกแล้ว พี่น้องครับ นายกรัฐมนตรี บอกว่ายังไง ประกาศยุบสภา คืนอำนาจให้กับประชาชน ผมถามว่า วันนี้อำนาจทั้งหมดอยู่ที่ประชาชนใช่หรือไม่ แล้วผมถามว่า วันนี้เจ้าหน้าที่รัฐทำไมไม่จับนายสุเทพเทือกสุบรรณสักที ไอ้ที่ไม่จับนายสุเทพเทือกสุบรรณก็เพราะว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่เจ้าหน้าที่รัฐ อำนาจอยู่กับปวงชนชาวไทยเพราะนายกมอบคืนมาแล้ว แล้วหน้าที่เราคนที่จะปราบกบฏจริงๆก็คือพวกเรายังไงครับเพราะอำนาจอยู่ที่เราแล้วนายกบอกแล้ว แล้วทำยังไงต่อ ไม่ต้องทำอะไรครับ อย่างที่ผมพูดที่อิมพีเรียน ผมบอกว่า พยายามสร้างยุทธการทั้งหมด ให้เป็นยุทธการกวนตีนแมงสาบพี่น้องครับ มันจะทำอะไรก็ออกไปขัด มันจะทำอะไรก็ออกไปค้าน เพราะวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณปัญญาอ่อนถึงขนาดไปทะเลาะกับลูกนายกแล้วพี่น้องครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย หมดแล้วครับ ไม่มีเหลือ ไปนอนตายให้หนอนแดกได้อย่างเดียวมีประโยชน์ที่สุดนายสุเทพเทือกสุบรรณ เอาละครับ วันนี้เนี่ย พอหอมปากหอมคอ ขึ้นหลายเวทีนักจำไม่ได้ ไม่รู้จะด่ามันยังไง ไอ้นี่ด่ามากๆแหมเสือกหน้าด้านอีกต่างหากพี่น้องครับ พี่น้องครับ จับตาดูให้ดี จากวันนี้ จนถึงวันที่สองกุมภาเอาอย่าเพิ่งสองกุมภาเลยสองกุมภาเดี๋ยวใจจะเสียวซะก่อน เอาแค่วันที่ยี่สิบสาม ไม่ต้องไปทำอะไรนะ กวนตีนมันอย่างเดียว แล้วสิ่งที่พวกเราจะต้องพกติดตัวเป็นอาวุธติดตัวเลยเนี่ยอย่าลืมติดประทัดครับเอาไปสู้กับนกหวีด อย่าลืมนะ อย่าไปติดระเบิดไข่ไม่ได้นะ ถือว่าเป็นอาวุธร้ายแรง เดี๋ยวมันจะหาว่าคนเสื้อแดงเถื่อนอีก เถื่อนไม่เถื่อนไม่รู้ครับแต่ที่จะให้มึงรู้ว่าม็อบมึงอะมันม็อบอนุบาลคนเสื้อแดงมันม็อบมัธยมไปแล้วเว้ยเฮ้ยสุเทพเทือกสุบรรณ กูมันได้ปริญญาตรีการม็อบมาแล้วเว้ย สามปียิงกูกับตายมาทีปีนี้เขาไม่ยิงมึงมึงร้อนตัวเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมันไก่มึงอีกไอ้หานี่ อย่าลืมนะฮะ ไปไหนมาไหนเนี่ย พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์พี่น้องแท็กซี่ ผู้ที่อยู่ร้านค้า เมื่อไหร่ทำม็อบนกหวีดเดินผ่านหน้าบ้านจุดประทัดไล่แม่มเลย ถือว่าไล่สวย ถ้าใครจะกรุณามากกว่านี้ ก็เอาน้ำส้มโอแช่ไว้หน้าบ้านเดินผ่านปุ๊บก็สาดแม่มเลยเฮี้ยข้ามบ้านพี่น้องครับ เอาละ พี่ชายผมมานั่งทวงเวลาทวงไม้แล้ว อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง เอาเถอะครับ วันนี้ผมยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตายหรอกครับตายยาก เพราะผมฉีดสเต็มเซลล์ เปรมติณสูลานนท์ มึงฟังคำกูไว้ มึงไม่ตายกูก็ยังไม่ตาย มึงตายเมื่อไหร่อีกเจ็ดวันกูค่อยตายเอาชัวร์ๆเผามึงให้ได้เปรมติณสูลานนท์ ขอบพระคุณครับ